คำศัพท์กลุ่มอัยการผู้ช่วยโค้งสุดท้ายของ keyword ที่อยู่ในตัวบทเนี่ยจำเป็นต้องจำ public prosecutor พนักงานอัยการ องค์กรอัยการ public prosecutor organization อัยการสูงสุด the Attorney General สำนักงานอัยการสูงสุด Office of the Attorney General Torture การทรมาน Human trafficking การค้ามนุษย์ Narcotics หรือ drug ยาเสพติด Transnational Organized Crime องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ Technology Crime Technological Crime แปลว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยี Computer Crime อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ Enforced Disappearance การกระทำให้บุคคลสูญหาย Juvenile Delinquency การกระทำความผิดอาญาของเยาวชน และ International Cooperation in Criminal Matters ความร่วมมือระหว่างประเทศเรื่องอาญา กลุ่มกฎหมายภายในหรือ National Law Domestic Law Criminal Code หรือ Penal Code ประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา Criminal Procedure Code กฎหมายฟอกเงิน Anti หรือ Anti Money Laundering Act การปราบปรามการค้ามนุษย์ Anti หรือ Anti Human Trafficking Act พระราชบัญญัติส่งผู้ร้ายข้ามแดน Extradition Act กฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง Immigration Act Child Protection Act พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก องค์การสหประชาชาติหรือ United Nations ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน Universal Declaration of Human Rights การให้ความช่วยเหลือและการขอความช่วยเหลือ Providing and seeking assistance การสืบสวนสอบสวน Investigation พนักงานสอบสวน Inquiry Official หรือ Inquiry Officer การสอบปากคำ Interrogation เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือ Police Officer ผู้โยกย้ายถิ่นหรืออพยพ Migrant การลักลอบทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย Smuggling หรือการลักลอบขนผู้โยกย้ายถิ่น Smuggling of migrants